สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ในวันที่ 21 เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของ ช.ชัยชาญที่เพิ่นผ่านมาเนาะค่ะ เอาให้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย วันที่ 19 ค่ะ แล้วก็วันที่ 16 เนาะ 16 เพิ่นเข้าไป 4 19 เข้าไป 19 เนาะค่ะ 91 ช.ชัยชาญเนาะค่ะ มีไผตามไผได้นำเพิ่นบ่ค่ะ ของ ช.ชัยชาญ ของ ช.ชัยชาญเนาะ คันผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ อย่าลืม ของ ช.ชัยชาญก็เพิ่นก็ถือว่าเดินอยู่เด้อค่ะ เดินเข้าดีอยู่ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่กัน แนวทางใหม่ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ แนใส่กันเบิ่งจักหน้อยประวัติเนาะค่ะ กับอันใหม่เนาะ 21 กับวันที่ 19 เนาะค่ะ เพื่อเอฟซีคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ เพื่อบ่ทันได้เห็นเนาะในคลิป ก็ให้เอาแนใส่กันเบิ่งจักหน้อย พอเพิ่นได้เห็นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดเนาะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ช.ชัยชาญ ตัวเน้น ตัววิ่งตัวรูดค่ะ ช.ชัยชาญวิ่งรูด 2 กับ 0 ค่ะ สองตัวหกหาง 20 21 22 05 06 07 เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 205 206 021 ตัวเด่นตัวเน้นเพิ่นสองตัวเพิ่นให้มาสามหางเนาะค่ะ สามหาง 20 21 05 สามตัวก็ให้มาสองหางเนาะ 205 021 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะ จะตามต่อก็แคปหน้าจอค่ะ แนวทางเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้อค่ะ คลิปนี้จะมีสี่เซียนเนาะค่ะ สี่ท่าน สี่แนวทางเนาะ ที่เพิ่นเอามาวาง ต่อไปจะเป็นของเจ๊ตาเด้อค่ะ เอฟซีทุกท่าน ให้ ช.ชัยชาญไปก่อนเนาะ เลขเพิ่นเข้านี่ ให้เพิ่นไปก่อนเนาะ เจ๊ตาทีหลัง นี่แนวทางของเจ๊ตาค่ะ มาแล้วค่ะ เกือบแม่นหลุดเนาะพี่น้อง เหยียบแม่นบ่เดินตัวเดียวเนาะ ของเจ๊ตา เข้ามาสี่ตัวเดียวเนาะค่ะ หลุดอีกแล้วสองตัวเนาะ โอ้ย กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ แนวทางของเจ๊ตาสองตัวไม่เข้าเนาะ เข้าวิ่งรูดค่ะ คันสายวิ่งสายรูดตามอยู่ก็จะคือแน่จักหน่อย มีไผตามไผได้บ่ อันแนวทางของเจ้าบ่เข้าหลายก็บ่ได้ตามละเจ๊ตา แม่นค่ะ บ่ได้ว่ากันเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ที่ยังเข้ามาคอมเมนต์เนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง มารับชมรับฟังอยู่ ให้กำลังใจเจ๊ตาคือเก่านั่นละ ว่าซั่น เอฟซีว่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หลุดไปสองตัวเข้าตัวเดียวเนาะค่ะ ของเจ๊ตา ไปเที่ยวบ่ฮอดลาวเด้อค่ะ มื้อคืนนี้เจ๊ตา วันที่ 19 บ่ฮอดลาวค่ะ <laughs> เอาใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่ ไปใหม่ เจ๊ตาจะไปใหม่วันที่ 21 เนาะ พี่น้องว่าบ่ เอฟซี หรือว่าจั่งใด ไปนำเจ๊ตาบ่ค่ะ หลุดดีเจ๊ตาของเจ้าว่าติ เอาใหม่ ไปใหม่ค่ะ มื้อใหม่แล้ว เอามาเบิ่งวิ่งรูดของเจ๊ตาค่ะ 8 กับ 5 วิ่งรูด 8 กับ 5 สองตัวสี่หางค่ะ 85 86 52 53 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 55 สามตัวสามหาง 852 853 858 ค่ะ ตัวเด่นของเจ๊ตาจะมี 85 กับ 52 แล้วก็สามตัวหางเดียวค่ะ 852 มีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ สี่หางหนึ่งกะตัดอยู่บ่เจ๊ว่าติ จ้า แม่น มันเป็นสรุปค่ะ น้อยๆ หางก็ตัดคือเก่า สรุปเด่นคือเก่าค่ะ สี่หางก็เด่นเน้นเจาะคือเก่าเนาะ เอาแบบให้ถืกใจเอฟซีที่ว่ามักแค่สองตัว สองหางสามหางแบบนี้แหมค่ะ เนาะ ผู้มักหน่อยผู้มักหลายเนาะ เอาใจทุกคนเนาะค่ะ ให้ถืกใจทุกคน มักหน่อยก็จัด มักหลายก็จัดเนาะ เอาต่อไปค่ะ แคปหน้าจอ ไผสิไปต่อกับเจ๊ตา ไผจะไปนำก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาต่อไป ต่อไปจะเป็นของ อ.เพชรเนาะค่ะ อ.เพชรก็หลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง หลุดวันที่ 19 เนาะ อันนี้ประวัติเพิ่นให้เบิ่งแค่สองงวดค่ะ วันที่ 16 กับ 19 เนาะ เจ๊ตาเอามาให้เบิ่ง วันที่ 16 เพิ่นก็เดินอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เดินอยู่ เข้าอยู่วันนี้วันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ แต่วันที่ 19 เพิ่นหลุดค่ะ ประวัติเพิ่นให้เบิ่งงวดสองงวดใส่กันเนาะค่ะ เพื่อคนใหม่ เพื่อบ่ทันมีผู้เห็นเนาะ แล้วก็ อ.เพชร วันที่ 21 ค่ะ 21 เพิ่นก็ให้มาแล้ว ไปใหม่เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ.เพชรวิ่งรูดเพิ่นให้มา 4 กับ 6 ค่ะ สองตัวหกหาง 46 45 44 65 63 62 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 66 สามตัว 463 645 446 สามหางค่ะ สองตัว 46 45 63 ค่ะ เพิ่นเน้นมาเนาะ สามตัวมีสองหางค่ะ 463 645 วันพุธที่ 21 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.เพชรเนาะ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ ไปลาววันที่ 21 เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นวันที่ 16 กับวันที่ 19 เนาะค่ะ ให้เบิ่งจักหน้อยประวัติแค่สองงวดเนาะค่ะ เข้าหรือหลุดเนาะ ก็จะได้เห็น ล็อกเทียนทะเลวันที่ 16 ค่ะ เพิ่นก็เข้าไปเต็มๆ อยู่ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเนาะค่ะ วันที่ 16 วันที่ 19 หลุดไปค่ะ วันที่ 19 หลุดไปเนาะ วันที่ 21 เราก็ไปใหม่เนาะ 21 เราก็ไปใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่วันที่ 21 กับล็อกเทียนทะเลเนาะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเล วิ่งรูดเพิ่นให้มา 1 กับ 8 ค่ะ สองตัว สองตัวหกหาง สองตัวหกหางค่ะ 19 18 17 84 85 86 เบิ้ลก็จะมี 11 กับ 88 สามตัว 184 817 185 ค่ะ โอ้ ตัวเด่นเพิ่นสองหางนี่ เพิ่นให้มาสี่หาง สี่คู่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ 484 85 18 17 ค่ะ สามหาง สามตัวสองหาง 184 185 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เดินอยู่ค่ะ ล็อกเทียนทะเลเนาะ เข้าสองตัวแล้วก็เข้าวันที่ เพิ่นก็เดินอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านของล็อกเทียนทะเลเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ ที่เข้ามากดติดตามเนาะค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกเซียนเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ว่าจะเป็นล็อกเทียนทะเล อ.เพชรเนาะค่ะ แล้วก็ ช.ชัยชาญเนาะ คลิปนี้ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ วันที่ 21 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคเนาะ กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ